นี่คือรูปก่อนทำของคุณลูกค้านะคะ อ่า เห็นไหมคะ อะไรชัดสุด อะไรชัดสุดในนี้ตันจะบอกให้นะคะ อันนี้คือเคสที่มาตัดกรามแล้วก็กรอกรามนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมดูสิ โครงหน้าของลูกค้านอกจากมีกรามที่ใหญ่แล้ว โครงหน้าไม่เท่ากันอีกด้วย ฝั่งนี้จะใหญ่กว่าอีกฝั่งหนึ่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูชิ้นกระดูกกันว่าหลังจากที่ตัดกรามกอกรามมาแล้วนะคะ ชิ้นกระดูกเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ ตัดกรามนะคะ กรอกรามนะคะ นี่คือมุมกรามที่ชิ้นใหญ่มากๆ ก็คือการตัดกรามกอกรามนะคะ เราใช้เทคนิค Tcustomized ค่ะ การออกแบบหน้าเฉพาะรายบุคคลนะคะคุณผู้ชม อนาคตนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิด side effect ต่างๆ ใดๆ ไม่มีแน่นอนนะคะ ใครที่กังวลจุดไหนก็อยากให้แก้ปัญหาตรงจุดจะดีที่สุดเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเรื่องการขอข้อมูลนะคะ ขอดูรีวิวนะคะ ขอทราบราคาเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ inbox มาได้เลย หรือว่าจะทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ เราก็มี ไลน์ Official ของเราโรงพยาบาลเอเชียนะคะ คือจริงๆแล้วเจอเราช่องทางไหนก็ติดต่อได้เลยทุกช่องทาง ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการติดตาม สวัสดีครับ